สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับดำเนินรายการโดยโจชาแนลเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตเมนูอาหารเย็นคือเก่าแล้วครับเอาน้องส้มอัปเดตเมนูเฮาเร็ว
มีตำบักทั่ว
ตำบักทั่วใส่อหย่างแน่
ใส่ปลาแดกบ่เออใส่ปลาแดก
ปลาแดกบ่ ปลาแดกบองมาเอายังอีก
แล้วก็
ตำบักทั่วครับ
ออมโจด
ออมโจดครับเป็นแซ่บแซ่บครับนี่ครับ
แล้วก็ทอดปลาหมึก
ครับปลาหมึกแห้งครับบ้านถาวรมีแต่ปลาหมึกแห้งครับปลาหมึกสดหายากครับ
ปลาหมึกแห้ง
แล้วก็ต้มพะโล้
ครับต้มพะโล้หมูไข่
อันนี้เลยนี่
แล้วก็
ในหมูยอ
ต้มหมูย่อลวกหมูย่อ
หมูยอ เป็นลวกครับแฟนคลับส่งมาให้ครับ แล้วก็มีบอกสับปะรดครับแล้วก็ผักนิดหน่อย
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับนางสมกับยายสินกินแซ่บ
บ่ จะแบบรวบรัดจบเลยยายสินบ่ต้องเว้าเลย เอากินข้าวครับ เอายายสินเงียบจัง
มาเด้อมากินข้าวนำยายสินเด้
ยายสินเด้อ
อ ยายสินกินแซ่บเด้อ
อ่ากินข้าวอ้อมโจด
กินเราได้บาทนี่
ออมโจทย์ครับมื้อนี้เขามีออมโจทย์แซ่บๆมื้อนี้โจทย์หลายครับช่วงนี้
เด้อกินข้าวเด้อจ้า
โอ้ยอีเมียตักข้าวให้ผมหลายครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเก็บบักเบน
เก็บเป็นเก็บโจทย์ไม่กินแน่ถือแต่เพิ่นกินไหล
เก็บเป็นบิน เก็บเป็นเพื่อนนะ
เออ ถ้าเพิ่นเบิ่งต้น
มันต้องตกกล่องบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ต้นโจทย์ไปไหนแต่เพิ่นบ่เคยเห็น
มามาครับกินข้าวกับไอ้โจครับกับครอบครัว
ของ ของอาจจะปีนต้นบักเบน
หมออีหลาปีนตัวลงเบนบ่ทีมนี้ตัวลงเบนไม่ได้หนาว
โอ้โห ต้นแม่น้ำมันหาเรื่องตายที่
เจ้าหนามันกิน
ก็เห็นตัวลงเบนบ่เดินสิไปปีนนะ
มันบ่เคยเห็นหรอกมันสิว่ามันว่าภาพว่าต้นใหญ่ๆนี่ล่ะ
โอ้เอาไข่ก่อนเลยเด้อ
เอาน่ายังอยู่โกงกับแมว
บ่ได้หรอวะมันอยู่ไกลเนาะ แล้วตักไง
ตักเอา อืม
เอาความกับเฮียเอามันบ่อยากกินเนาะบาดนี้
โอ้ไข่อยู่เลยเนี่ย
ตัวไหม
ทำไมวะ
มันนี่ก็ตัวไม่มัดมือ
มือเต่ากับตัวไหม
เอากุ้งมากันเฮ็ดกินบ่ล่ะ
หืม
ฮะ
กุ้ง
เสร็จแล้ว
นี่แหละถามหลอกสอง
บ่
ตอนแรกก็ถามว่า สาวอัน ของของนางเฮ็ดกุ้งกินยังเราเราบอกว่าเฮ็ดกินแล้วถุงนึง
อืม
ก็เลยเอาไปพ่อมาอ่านตอนกินของอีกก็ว่าทำ
รสชาติยำคือแซ่บเลย
ยังดอก
ยำหมูยอ ครบเครื่องดีมันมีกินไอ้มีกินของกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำ
กระเทียมพริกไทย อืม
ยำสับแล้วจะยำเป็นอื่น
แล้วยังไง
แล้วก็จะ ตายอ่ะ
เป็นข้าวเหนียว
แข็งมากเหรอแต่ว่าตอนนี้เลยไม่น้อยหรอ
ได้
ปลาปลาเดี๋ยวบองพ่อเราคน
อืม
ปลาปลาเดี๋ยวบอง
อย่างบองที่เด็ด กินของมือละค่ะผมสุดยอดเลยว่ะ
เราเราไม่จำมันไม่กินอยู่ได้กินอะไรจังพวงอยู่ ก็กินอย่างว่ากินลำไยหมูหน้ามา เป็นกินเขาเลยเป็น พลังของหมิดว่ะ
เขาดังเขาดัง ตำตัวสองเบิ้งเบิ้ลเลยห้อง นึกว่าจะตำตัว
ว่า
อาหารอีสานบ้านๆนี่เลย
อยากจะมึงมึงบอกมึงมึงมาเมีย พ่อหายากไง
บ้านในโลกจิตกับบ่ตำบักฮุงกับบ่เฮิมบ่กินครับ
มึงไอ้ปูดอง
ของหลายกินได้เบิร์ดเดย์ค่ะมันแซ่บไหม
มึงไอ้ปูดองเขากันมันก็บอกกวางโอ้สุดยอดเลย ปูดองมันดองใหม่เนี่ยโอ้ยอันทอดอีปู
แซ่บอยู่เลย
เล่นไปแค่นั้นบ่เก็บบักเบนนี่
ไม่ใช่
ไปย่ำเช้าๆแน่เด้อ
เห็นเศร้าเนาะมันยังบ่มีแดด
มันขึ้นแล้ว
มันยังบ่มีแดด
ไปย่ำเช้าๆแน่เด้อไปตอนตีห้า
แล้วมันออกมามันร้อน
แล้ว แล้วแล้ว
ไปเอาบ่
แล้วปลุกหลานนำเด้อหลานสิไปอันเก็บ
สองโมงเช้าก็ไปแล้ว
สองโมงเช้าบ่
นี่ฮะ โอ้สองโมงเช้ามันแดดแล้ว อันนี้จะหาว่ามาไหมอ่ะ
จักโมงอ่ะ
นี่หาออกมาโลดนี่หาเครื่อง
อืม คือหาไป
คือหวาน
ปลุกแน่เด้อ
สัญญาณเป็น เบาหวานครับบ่กล้ากินหวาน หมึกทอดหมึกแห้งครับนี่ครับ อืมเจียวเกี๊ยวอีกแซ่บบ่
มื้อแซ่บว่าว่า
เนาะ
เราบ่มัก
ไก่ข้างลูกต้องไหนมา
หืม
ผักขา
อ๋อ
เขาจะอม
ไม่ได้มาหาบังคับว่ามีวะ
บ่
อ๋อ ขาขับพวกนี้
ไม่จะผักคุณยิ่ง
ขับพวกนี้มีวะมีบังขา
ข้าพเจ้า
ยินไหนใหญ่
เพราะว่าตัวสิเบิดก่อนละจน
กินมาหลายมันเมื่อยท้อง
บอกว่ายายกินบ่สบายไปสบายกันหายไปไวเด้อ
บอกที่เขียวได้หลายคนว่ะผู้ใดก็ได้
กินข้าวหน่อยอารมณ์บ่ดีกินข้าวหน่อยครับแต่อารมณ์ดีนี่กินหลาย
อร่อยปะ นะ อร่อย
แมงวันตัวนี้ตัวใหญ่ไว้หลับจับกินให้มันกันนะ
มันก็แหละ เอาไปทอด
เนื้อ เอาเลยตัว
อืมอืมแล้ว
เอาไปทอด
นำดังเกาะเกาะเกาะดีครับ
เดี๋ยว
บางหันเกือบวะเลย
อืมโอ้จริง
มื้อนี้ลากินหมึกเป็นน้ำมือเด้อกินก็หมึกเป็นในหน้าไทยเอาเด้อ
อืม
เอา
มีขึ้นตรงเป็นโลกคือกับเราอยู่ในบงบินเนี่ยน้ำ
ของเบนต้นมันไม่หนามก็มีตัว
บ่
อืม
อ๋อ
ถ้าไปแม่จะ
รู้สึกเลย
โอ้ยแม่ไปเก็บตะกี้เก็บขายเป็นประจำ
สมัยไหน
อันนั้นจะ อันอันนั้นแต่สมัยตะกี้
ต้องมามานั่ง
จะชงลูกเรียนเห็นไหมเนาะ
แต่พอมาแล้วมันป่วย
<laughs>
หากินนั่นสันซุ่มตะกี้เนาะ
อืม
อือหือ มันดี
อืม
หมู โลขาหมู
ไม่มันมัน
ไปดูว่าด่านตัวนี้นะมึง
ก็หลามเลยทุกวันกินยังเถื่อ นี่ก็หลามหลามหลามได้เลยนี่
ตอนไว้ก็ใช้ก็ขม เรื่องแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ราคา
เนี่ยบ่
อ๋อตอนนี้มันหายากครับ
อ๋อมีเนี่ยอยู่มือ อยู่วัด <laughs> แม่นว่ายาย
ฮะ
ยายมืออยู่วัดบ่
อ๋ออืม
<laughs>
มันพอว่าปลูกเลยอ่ะ
อ๋อเนี่ยมันหาง่ายๆเลยนะ
อยากหลายบ่ต้องกินอีหยังกันเลย
อือหือ เนาะ
เขาก็เอาไปบริจาคให้คนบ่มีข้าวกิน
เนาะ อีหลาก็บ่ต้องกินเนาะ
หลายกินเงิน
ถูกต้องแล้ว
อืม ก็บันนี้กินเสียก็บันนี้ อืม มันเบ็ดเราตำรวจมีผู้เบ็ดป่ะมันเสียไว้
เป็ดไปเลย
นี่แม่ยังพันในหูนี่
หมูตัวตีนหมูบน ว่า เอาเลยเพิ่นได้
อยู่ไม่ได้ ไม่ที่เก็บหัวไหมเนี่ย
ของลาเอาอีก รู้สึกว่าตอนนี้ลาบ่อิ่ม
กินเป็นตะอ้วนเนาะ
อืม
นี่ก็บ่อ้วนมากูงง
มันกินเนี่ยว่าอย่างนี้
ของหลาแข็งแรงอยู่เด้อ ที่ยายถึงมานี่ป่วย ป่วยก็บ่ได้เข้าโรงพยาบาลมีแต่เขาอนามัยอย่างเดียวค่ะ ใคร
ว่าหมากับไม้บ่คือกันบ่
ว่าไม่เห็นยาย
แต่โรงพยาบาลน่ะมันแย่กว่าอนามัย
ฮะ
ฮะ
แต่โรงพยาบาลน่ะแย่กว่าอนามัยเด้
บ่
อนามัยหน่อยกว่าโรงพยาบาล
น่ะ ยังก็
มันไปมันสั่ง
บอกกับเฮาหรือเปล่าเลย
แต่ว่าเขาถามหาปลาไหมไม่ใช่ว่าที่นี่บ่บอกว่าบ่เห็นมันบอกลงตอบ่นี่ ออกไป
นี่กว่า ยางมีสิบสี่ไรนี่เก็บผู้เดียวมันเก็บไป
พ่อพ่อพ่อก็บ่ต้องไปที่ละเอา
เพื่อ
ของผู้ใด
เขาบอกยุ่น
อืม
หืม
เขาบอกยุ่นตัวฮอดหน้าหนาวน้ำยางออกเต็มโผเต็มโผไปไหวผู้เดียว
อืม
เอาไว้เยอะ
เพราะ
เอาอย่างนั้น เอาไว้แม่เอาแม่ให้หลาย
แสบเนาะ
ซึ่งเจ้าเนี่ยแม่คือ
เอออีแม่ว่ามันบ่อิ่มจะจำเอาพะนะเอาตัวใหญ่หลายตัวมันหลายว่าซั่นดอก
มันก็กินมันก็แซ่บ
ต้องสองคนเก็บน้ำยางผู้เดียวบ่ไหวดอก ผู้เดียวสิบกว่าไรมันไปไหวอยู่
เย็บที่ไรเนี่ย
มีที่ไรเนาะ
เป็นไรก็อาจตายได้เลย
เอาอีกแล้ว
อืม
เขาก็ขายดีใช่ปะ
ที่เดียวเอง หน้าหนาวนี่บอกหลายๆซะแล้วเลย แถวของตัวตัวเนี่ย
ตำบักหุ่งแซ่บปะ
จะสมุนเขาบอกเคยเห็นแผ่นมาเลยมั้ง
อืมก็มีเสียงยางเมื่อไหร่
เขาเก็บน้ำยางเนี่ยเขาก็ไปเฮ็ดแผ่นนั่นแหละแผ่นเขาจะเก็บเฮ็ดหยัง
โอ้โอ้เก็บน้ำยางแล้วเหรอ
เขาหน้าหนาวแล้ว
หมูหมูเอาน้ำกรดใส่นี่บ่บ่เอาน้ำมันบ่
ก็ก็ก็ใส่ก็เห็นสีมัน
อืม
มันน้ำกรดใส่นี่ที่สี่บ่
อืม
แม่
เก็บน้ำยางมันค่อยไปแช่
พี่ป้าก็น่าจะเอา เอาเผ็ด
โอ้ย
ตัวฉันเสียหักแล้ว
อีย่างข้าง
เขาเก็บผู้เดียว
ก็บ่ต้องไปทีละ
มันหนักหลายเกินบ่แรงก็บ่ไปเนาะ
ไม่มีอะไรเก็บคนเดียวเหรอตายก่อน ให้หาซอยยังไม่เอา
อืม
ให้ให้ยุ่นค่อยเอาวะติ เดี๋ยวลาไปเก็บซอย
ไปกองกวนไม่ไปเก็บเลย
มันจะต้องเป็นน่ะลูก
เฮ้ย นี่แม่คุณงานมึงกันเถอะ
เอาแม่บ่ขึ้นบ่แม่บ่เป็นหรอก
แม่ถึงก็ได้แม่ไปบ่ได้
อืม
สมมุติให้แม่ไปได้
สมมติแล้ว
สมมุติแต่สมมุติเอา
สมมุติ
ไม่แอง
ทำไมเพื่อเป็นจริง
ไม่แอง ไหนเลย
จะบอกยังอยู่
โอ้ยอิ่มมาเด้อยายกินกินแซ่บอิ่มแล้วจ้า
คือเพื่อคือก็บอกว่าแยกผมอยู่
ไม่มันมันที่ตัวใหญ่แท้
นั่งว่ะ
พอกินแล้ว
ตัวดำครู อ้ายอ้ายจับน้ำมันไว้แน่ตรงย่าน น้ำมันอย่างวะ
มึงเขาอยู่กินข้าว เนี่ยจังหวะ
เอาอันนั้นให้เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นอยู่
เพื่อน
แม่เหีย
อืม
เอาอย่าง
เยอะ
อืมเอาทำก็ลุงพังบอก
เพิ่นสงสาร
แกอยู่ได้ยิบเอาไม่กินอยู่กินพ่อลืมแล้วเจ้าเอาก็บอกพี่พ่อลืมหรอ
ยายมาบอกเสียสูงแม่ยาย บอกเสียสูง เสียสูงมันแก่ เร็วเร็วเจ้ามาขั้นไฟอันนั้นอันนี้โอ้ย
คือว่าหมกเอิกผมว่ะ
อืม
หมกเอิก
เออนั่นไง
มันก็อยู่แค่คืนนี้อย่างมันความยอมมันขน
อืมนี่
อืม
มันโสม
เอาเอาเอามาเอาอันนี้ฉันก็เอาบอกเสีย
มันผมขึ้นมามันจะเห็น
มีน้ำสุขในการประมาณมาโอนนี่เนี่ย ไปกับน้อง
เขาว่าไปถึงจะก้นดอกเขาแล้วเว้ยแล้ว
คือยังล่ะ
ไปไปเลี้ยงดูนี่เขาเลี้ยงเลี้ยงข้างของเราเจ้า
มาใหม่ยายแม่
ไปกล่องแล้ว
กล้องแล้วละย่านกล้องทั้งหลาย
เลย พอแล้วนะเอา
อะไร เพชรเพชร
เอาทุกๆเจ้า
จะสั่งคำว่าเห็นแห้ง
รถสองถุงเลยสองถุงเดียว
เหรอ
อย่างนี้ไม่หมด
บอกแล้วบ่เชื่อล่ะ
อย่างนี้เหมือนหรอก
เดี๋ยวพอดีแล้วจำหนึ่ง
นั่นของเก่า อืม ของเก่าแล้วไม่อยาก
ไอ้แม่กู ข้างหลังโอ้ยจังแย่ไหม
เออทุบบุกแก้ก้อยกินกับลาบ
เมียน ก้อยบุเกียเคยเคยมากินมาก้อยบุเกีย
เคย
ฮะ
เคย
เอาเอาปลาดุกมาด่าเป็นโตมันซื้อมา
หาบ่
พ่อ ที่พ่อก็จะมีจะยากกินค่ะ
ก้อยเสีย
มันนี่ก็เป็นหลานมันอื่นก็เป็นพ่อ
หมดยังยังไม่หรอก เดี๋ยวกินไหมล่ะ
เจอคืนมันมีชน
ไม่หรอก
มันมีกับเสียเงาทอด
อืม
เออ ก็ก้อยบักเขียไม่น่าบักเขียต้องมาก้อย
เอามันบ่มีก็ต้องทอด
เดี๋ยวคืนนี้ไปไหนยายนี่
เข้า
ฮะ
เดี๋ยวคืน
คุยเจ็บมากเลย
อ๋อให้ยังแล้วเนาะ
ให้เลยเพิ่นบ่เอาที่สวนเพิ่นหลายเพิ่นว่า
เออ
ก็ไปเก็บสวนเพิ่นตัวกันเลย
อืมเดี๋ยวเพิ่นมาก้อย
ฮะ
ก้อยบักเขียเนี่ย
มันหลายที่ถุงหอยอยู่
มันก้อยบ่นี่
หอย
เออมันก้อย
อะ
เหมือนช่อง
อืม
เอาสมเพียงคือเปิดท้อง
เน้นท้อง
ได้
ท้องมันบก
อืม อืม
แต่ท้องมันแล้วลูก
ไอ้ดีๆผู้บ่าวซ่อมเบิ่งเลยนะ
ก็มึงอยู่ใน
อืม
ไอ้ เฮ็ด
คืออ้วนแต่ลูก หือ อ้วนอยู่บ่
ร่างสมยังว่าท่านไหนอิ่มเด้อจ้า
โอ้ย
อืม โอ้บ่อิ่มกับกับข้าวบ่เหลือแล้ว
กินกลางแล้วระบาดนี่
<laughs> โอเคครับผมครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการเข้ามารับชมครับ ติดตามช่องยายสิน กินแซบนะครับเด้อสำหรับ <laughs> โอ้ยอีหลาเอื้อม เลย
แม่ง
โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ